โอ้เขียวเหลืองแดงบูดาเปสต์ <laughs> โอเคไม่มีอะไรโอเคเราไปข้างนอกดีกว่าฮะมีคนเคาะประตู เฮ้ย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม BROCCOLI GAMER วันนี้เราอยู่ในเกม The 13 Floor ชั้นที่ 13 สยองขวัญ ปกติแล้วการสร้างตึกเนี่ยนะฮะจะไม่มีชั้นที่ 13 นะฮะเพื่อนๆสังเกตไหมฮะแต่สำหรับเกมนี้นะฮะเขาจะนำมาเสนอว่าถ้าตึกมีชั้นที่ 13 จะเป็นอย่างไร จะเห็นนะฮะมีเด็กคนหนึ่งแอบอยู่ด้วยนะฮะเขาแอบจ้องมองเราทำไม เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าชั้นที่ 13 มีอะไรรอเราอยู่ อุ้ย ตกใจหมดใช่ไหม เอือดมืด มีเด็กร้องเพลงฮะ อันนี้ผมขยับไม่ได้นะ มันค้าง อะไรอะมีดวงไฟล่องลอย อะไรเนี่ย ฮัลโหล ใครเคาะประตู อ๋อเมื่อกี้เพดานเหรอ โหมันนึกว่าบ้านไฟไหม้ซะอีกนะฮะแบบมีสะเก็ดไฟล่องลอย ใครมาเคาะประตูเนี่ยกำลังนอนอยู่เลย นี่อะไรวะมันถูกล็อกอยู่แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างใน ใครกันน่าจะทิ้งมันไว้ น่าสงสัยจริงโอเคนี่คือเสื้อผ้าเสื้อผ้าที่นี่แข็งมากฮะเหลี่ยมมาเชียวนี่อะไรอ่ะ เหมือนกับเป็น อะไรหนังสือนะฮะวอลลุ่มที่3เหมือนเป็นหนังสือฉบับที่3อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นการ์ตูนอะไรอย่าง งี้อุ้ย
Hello everybody, my name is Markiplier and welcome back to Three Scary Games.
เอานี่คือสตรีมเมอร์เหรอ <laughs> อ๋อโอเคมี Easter egg นะฮะมีสตรีมเมอร์อยู่ด้วย เอ๊ะนี่อะไรวะ เอ้าทำไมเราดูยากไม่ได้แล้วเปิดนี่เฉย Painkiller นะฮะ นี่คือเสื้อผ้าโอ้เขียวเหลืองแดงบูดาเปสต์ <laughs> โอเคไม่มีอะไรโอเคเราไปข้างนอกดีกว่าฮะมีคนเคาะประตู เฮ้ย อะไรอ่ะ มาถึงก็เจอ jump scare เลยฮะแม่งเอ้ย คุณได้ unlock ประตูเรียบร้อย แม่งเมื่อโดนไปหนึ่งที เพื่อใครกันหน้าช่างมานอนชั้นที่13บ้าหรือเปล่า โอเคมีขวดเบียร์ขวดเหล้าเต็มไปหมดเลยอ้าวเอา service ฮะเรียบร้อยมันเสียนะฮะตึกเสีย นี่คืออะไรอะ janitor คือห้องล็อก มันจะเป็นห้องของพนักงานนะฮะ โอเค ใครเคาะกันหน้า นี่เป็นหนังสือสมุดโทรศัพท์นะฮะ ใครกันทิ้งไว้ที่นี่ โทรหาใครไม่ได้อุ้ยแก้วสัญลักษณ์คุ้นๆนะเนี่ย นี่มันสัญลักษณ์ ประเทศประเทศหนึ่งหรือเปล่า โอเค ล็อกหมดเลยนะฮะชั้นที่13อุ้ย นี่รูปปั้นใครเนี่ย โอ้โหคุ้นๆนะฮะเหมือนเขาไปไล่ยิงซอมบี้ที่ไหนมาก่อน โอเคไปต่อดีกว่า ถ้ามันล็อกทุกห้องขนาดนี้แล้วก็ นั้นผมออกจากชั้นนี้แล้วกันออกไป ไม่ได้นะฮะมันถูกล็อกอยู่อะไรกันเนี่ยทำไมไฟประตูทางหนีไฟมันถึงถูกล็อกปกติแล้วทางหนีไฟจะไม่ล็อกนะฮะ โอเคแล้วนี่อะไรอะทางแก๊สอุ้ยไม่ใช่ มันคือสกรูไดเวอร์แล้วทำไม ฉาก
Can you see me?
คุณเห็นฉันไหมไม่เห็นจ้าแล้วไม่อยากเห็นด้วยอย่ามานะจ้า นั่นหรือเปล่าไม่ใช่นะโอเคมีคนทิ้งโน้ตทิ้งเอาไว้นะฮะ มันไม่ใช่ความผิดฉัน โอเคฮะ ไม่ใช่ความผิดพี่ก็ได้ โอเค แล้ว screwdriver เอามาทำไม ฮะ ที่ไขน็อตนี้มาทำไมฮะ อยากรู้เหลือเกิน ว่าแต่เจอเดินไปจะไม่เจออะไรใช่ไหมเนี่ย หวังว่าจะไม่เจอดีนะ ค่อยๆเดินฮะ เสียว <laughs> เสียวสันหลังไปหมด โอเค ผ่าน
Don't be scared.
สมุดอุ๊ย อย่าไปกลัว
I just want to play a game with you.
อย่ากลัวฉันเลย ฉันแค่อยากจะเล่นเกมกับคุณ โอเค ผมเล่นอยู่ฮะ ผมไม่กลัวหรอก ผมไม่กลัวน้องหรอกฮะ ผมเล่นอยู่นะ อุ๊ย เสียงเปิดมัน ดังหนวกหูจริงๆ อย่ามามุมด้วย
Incy Wincy Spider went up the water spout.
อุ๊ย นี่มันเพลง
Down came the rain
แมงมุมนะฮะ ได้ แมงมุม
and washed the spider out.
เพราะตอนเด็กเราเคยอาจจะฟังนะฮะ แบบว่าแมงมุมเกาะที่หน้าต่างอะไรอย่างนี้ โอเค ช่างเถอะ นี่มัน รูปภาพอย่างว่า แล้วก็นี่มัน <laughs> เป็นหนังที่ดีนี่เขาเรียกว่าเป็นซีรีส์หนังนะฮะ รายการซีรีส์หนังที่ดีมากเลย นี่คืออะไรอะเทอรี่ ห้อง 1302 เนี่ยนะ ยัง อยู่ในการซ่อมแซมอยู่ แล้วก็โถ่เว้ย ฉันบอกแล้วไงว่า ให้นายเก็บกุญแจไว้ในสัปดาห์นี้ เก็บให้มันปลอดภัยด้วย ถ้านายทำหายอีกแล้วก็นะ จำไว้ว่ารหัสรีเซ็ตประตูนั่นก็คือ 5254 แล้วก็จำไว้ด้วยล่ะ อย่าลืม ทำกุญแจหายนะฮะ คนชื่อเทอรี่ โอเค 5254 นะฮะ เป็นรหัสของห้อง 1302 โอเค เราจำไว้ฮะ ห้อง 02 5254 อุ้ย มีคนอ้าปากอยู่ด้วย นี่คือ เหมือนกับว่าฟิวมันหายไป แถวนี้มีฟิวไหมอะ empty แชูไม่มีฟิวนะฮะนะ ออกทางนี้ได้ไหม ออกได้นะฮะ โอเค อย่าหลอกผมเลยนะหนูน้อย พี่มาเล่นกับหนูแล้วก็ได้ แต่เราจะเล่นอะไรกันล่ะคือ แต่ตอนนี้ช่วยพาพี่ออกมาจากห้องนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ <laughs> พี่กลัวชั้นนี้ อุ๊ย กระโดดได้ด้วย ฮึบฮึบโอเค 1302 5254 5254 เอ้ย 5254 โอเค ตื่นด้วยนึง เปิดเรียบร้อย มีขวดเหล้าอยู่เต็มเลย สงสัยจะปาร์ตี้กันจัดหนักนะฮะ อุ๊ย มันเสียงแมงวันใช่ไหมเนี่ย เหม็นเหลือเกิน มีสมุดแดงๆด้วย และนี่คือโน้ต เดวิด ฉันเจอกุญแจ เอ้ย ฉันเจอคีย์การ์ดเก่าๆนะ อยู่ข้างหลังเตียงอ่ะ มันอยู่ตรงนั้นมาตลอดเลยหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ใครกันนะ ที่เอามันไปทิ้งในถังขยะ อยู่ตรงทางเดินอ่ะ ฉันบอกเขาแล้วว่าให้เอาไปที่ front desk แล้วก็ มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ ไอ้แกเนี่ยมันเจ้าขี้เกียจ โอ้โห อ่านไม่ทันจบประโยคนะ รีบสรุปซะก่อนก็คือ เราต้องไปเอากุญแจในถังขยะนะฮะ ตรงทางเดิน แล้วก็เทอรี่ <laughs> แล้วก็เดฟเนี่ยเป็นคนขี้เกียจนะฮะ ก็เลยโดนด่าไปหนึ่งที อันนี้อะไรวะ สมุด เหมือนได้สมุดเล่มใหญ่ที่ถูกตัดออก โอเค ช่างมันฮะ แล้วเราไปหากุญแจ ต้องหากุญแจใช่ไหม ในถังขยะ ตามทางเดิน โอเค วิ่งได้ไหม วิ่งได้ อะไรจ๊ะ ร้องเพลงอะไรจ๊ะหนู ยุ่งกับพี่เลย นี่ใช่ไหมถังขยะ มีกุญแจซ่อนอยู่ เอาไม่ใช่กุญแจแต่เป็นคีย์การ์ด อ๋อ 1308 ห้อง 08 นะฮะ 3068 รหัส 3068 08 3068 นั้น 07 ตรงนี้ต้อง 08 3068 โอเค 3068 เปิดประตูเข้าไป ห้องมีขวดเหล้าอยู่แล้วนะ คนที่นี่ชอบกินเหล้าจริงๆฮะ นี่ก็เป็นหนังสือไกด์ Raccoon City ชัดเจนนะฮะ ว่าเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจจาก อุ้ย ตกใจว่าจากเรื่องอะไรและนี่คือ โอ้โห มานั่งดูกันในนี้ <laughs> แบบ2ต่อ2ด้วย มันน่าดูนะฮะ มาดูนี้ โอ้ มีเทียนจุดๆอยู่ ใครจุดกันนะ นี่ก็จะเป็น อะไรความโกรธเกรี้ยวของใคร และที่นี่มีพิซซ่าอีกแล้ว ทำไมคนที่นี่ชอบกินพิซซ่ากันนักหนา แสดงว่าเราต้องหาของในนี้สินะ เพราะมันไม่มีอย่างอื่นแล้ว อุ๊ย นี่มันอะไรอะ หัวเราะอะไรจ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย ทีวีติดแม่งไอเด็กคนนี้ทำเราตกใจได้กุญแจเล็กๆนะฮะ ไปไขอะไรวะ ไปไขอะไรละทีนี้ รหัสไม่เพิ่มนะฮะ และเอาไปไขอะไร ฮัลโหล ผมขออนุญาตวิ่งหาก่อนนะฮะว่าไขห้องอะไร ห้องนี้ไหม ไม่ใช่ ห้องนี้ล่ะ ไม่ใช่ ห้องนี้ ไม่ใช่ ต้องเป็นกุญแจสักห้องหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตวิ่งหา
Incy Wincy Spider went up the water spout.
ยังร้องเพลงแมงมุมอยู่อีก ห้องนี้ ไม่ใช่
Down came the rain and washed the spider out.
เสียงหลอนเหลือ เกิน
Out came the sun and dried up all the rain.
ไม่ใช่ห้อง นี้ ห้องไหนวะ เนี่ย
So Incy Wincy Spider went up the spout again.
อย่าดอก นะ ห้องนี้ก็ไม่ใช่ หัวเราะเฉย หรือว่าจะเป็นตู้ล็อกเกอร์นี้ ไม่ใช่ เอ๊ะ ห้องไหนวะ ก็จะเป็นห้องเราที่เป็นกล่องเล็กๆ อันนี้ใช่ไหม น่าจะใช่นะฮะ เพราะมันไม่มีที่อื่นแล้ว ใช่ด้วย แล้วก็ได้ฟิว โอเค แล้วก็ฟิวไปใส่นะ ว้าย น้อง เดินไปดูคนที่จะออกมาเลยนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวก็ชนตัวปิวหรอกน้อง โอเค ใส่ฟิวเรียบร้อย แล้วประตูลิฟต์ก็เปิด ฮัลโหล ถ้าเราเข้าไปลิฟต์จะพังไหมเนี่ย มีรูเล็กๆอยู่ ลิฟต์อย่าเพิ่งพังนะ อุ๊ย มีเด็กคลานไป ต้องคลานตามใช่ไหมเนี่ย พระเจ้า <laughs> ทำไมน้องมันซุกซนขนาดนี้ฮะพ่อแม่ไม่เป็นห่วงหรือไงกลับไปหาพ่อแม่ได้แล้วชิวชิวชิว นี่มันมีขยะเหม็นเหลือเกิน <coughs> รู้สึกไอ จามรู้สึกคัดจมูกโอ้โหที่นี่กินพิซซ่ากับ โอวัลตินอีกแล้วนะฮะ โอ้โหนี่มันหนังสือเกี่ยวกับ เรื่องอย่างว่านะ <laughs> อีกแล้ว อะไรกันเนี่ยเกมนี้มีแต่คำรุนแรงโอ้สวิตช์ไฟกดไม่ได้ ในนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคแล้วนี่ล่ะ อย่าลืมล่ะอย่าลืม อะไรวะ Don't forget to keep eye on the family นายอ่ะอย่าลืมที่จะมองดูครอบครัวห้อง1307นะฉันรู้สึกไม่ชอบพวกเขาเลยอ่ะพวกเขาดูแปลกๆแล้วก็มีเสียงประหลาดๆมาจากห้องเขา แล้วก็อย่าให้ใครรู้เรื่องนี้นะว่าโค้ดของห้องนั้นคือ0890เอ้ย8090เรารู้กันแค่2คนนะ อย่าบอกใครล่ะโอเคห้อง07นะฮะ08เอ้ย8090โอเค เราต้องไปห้องนั้นใช่ไหม ต้องมุดกลับ นี่แหละ อันตราย นั่นไงล่ะน้อง ใจเย็นโอ้ย แม่งมีรูปภาพขึ้นมาเมื่อกี้ตกใจหมด ลิฟต์อย่าพังนะขอร้อง ขอร้องเลย ลิฟต์แม่งเหมือนจะพังได้ตลอดเวลา โอเคขึ้นไป ลิฟต์พังไหมไม่พังนะฮะ โอเคเราได้ห้อง07คือ8090นะฮะไปห้อง07ไหนว่า07 07พี่มาแล้วจ้าห้อง07มีใครอยู่ไหมจ้า8090ปะดึง อ้าว เปิดได้แค่นี้ ชิบหายแล้ว ถ้ามันเปิดได้แค่นี้แล้วจะทำยังไงอะ8090นี่ไง ฮัลโหล ทำอะไรต่อล่ะครับ มันเปิดได้แค่นี้ เอ้า งานหยาบ ได้โน้ตอะไรเพิ่มไหม ก็ไม่มีอัปเดตนะฮะ เอ๋ เฮ้ยนั่นคืออะไรกระดาษเหรอมันมีให้มองอ่ะ ไม่ใช่เหรอ เอ้า เดี๋ยวผมขออนุญาตหาแป๊บนึงนะฮะทางไปต่อต้องทำไง โอเคฮะมีเสียงโทรศัพท์ มีคนโทรศัพท์มานะฮะห้องเมื่อกี้เข้าไม่ได้แต่โทรศัพท์มีคนโทรเข้ามาฮัลโหลมูฉีมูฉี
If you don't come play with me, then we will kill you.
ถ้านายไม่มาเล่นกับฉันแล้ว ก็ ฉันจะฆ่านาย อุ้ย ชิบหายไฟไหม้ ต้องดับไฟปะเนี่ย หายแล้วดับไฟไงอะฮัลโหล ถังแก๊สอุ้ยมี รอตัวไปนะฮะ แม่งเอ้ยจะเผาเราเลยเหรอ โหดไปไหมหนู โอเคทำอะไรตกด้วย เป็นคีย์การ์ดห้อง 09 นะฮะ 2200 โอเค ไปห้องสุดทางเดิน เลี้ยวซ้าย ห้อง 09 2200 2200 เด็กเวร เผาไฟอุ๊ นี่มันซอสมะเขือเทศ ใครมาปาร์ตี้ซอสเศษในนี้ เฮ้ยมีรอยมือด้วย เช็ดเฮ้ยนี่มันมือใครอะ แขนขาดเหรอ ที่นี่กินพิซซ่าอีกแล้ว โอ้โห แสดงว่าห้องกินพิซซ่านี่น่ากลัว อุ้ย นี่มันอะไรอะ อุ้ย เอ้ย ตกใจแม่งขัง อันนี้คืออะไรอะถังแก๊สเหรอ โอเคนะฮะ มีกระดาษอยู่ตรงนี้ โอ้ ที่รัก เอ้ย อุ๊ย เสียงปิดประตู ลูกสาวที่รัก เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอฮะ เธอเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเธอจะทำตัวแปลกๆนะ เหมือนเธอจะโดนคำสาป เธอไม่เหมือนคนปกติต่อไปอ่ะ แต่ว่าใครจะเชื่อฉันล่ะ เธอคือลูกสาวคนเดียว และเป็นคนเดียวที่ฉันรักมากที่สุด แต่อย่างไรก็ตามในคืนนี้มันต้องจบเรื่องนี้ ขอให้พระเจ้าให้อภัยฉันสำหรับเรื่องที่ฉันจะทำด้วยเถอะ โอเคนะฮะ เหมือนเด็กผู้หญิงคนนั้น โดนปีศาจเข้าสิง และเมื่อกี้อาจจะเป็นเสียงประตูห้องนู้นที่เปิดใช่ไหม แสดงว่าเด็กคนนี้อาจจะเป็นซาตานเข้าสิงก็เป็นได้นะ อุ๊ย ทำไมห้องนี้มันกลับด้านอะ ห้องกลับด้าน มีโน้ตอยู่ตรงนั้น ทุกอย่างกลับด้านหมดเลย โอเคอ่านโน้ตสินะ น่ากลัวหายต้นไม้หรือหัวคนก็ไม่รู้ 9093 และความจริงจะปรากฏ 9093เหรอ ห้องอะไรอะ 9093 นี่เหรอทางออกเหรอ 9093 ห้องอะไรอะ 9093 ห้อง 05 นะฮะ 9093 โอเคห้องนี้ 9093 โอเค เหี้ยห้องมืดน่ากลัวด้วยมีไฟอยู่ แล้วไงต่อฮะ มันต้องมีพวกอะไรโผล่มาจากตรงกระจกแน่เลยว่ะ แม่เมย ไม่มีอะไรเหรอ ความจริงจะปรากฏ วิ มีทางซ่อนอยู่ ใครมาทำพิธีกรรมอะไรที่นี่วะเนี่ยเฮ้ยนั่นมันคนที่ทำแขนขาดนี่หว่า ที่มันแขนขาดอยู่ห้องนู้น มีอะไรมีตรงนั้นไม่รู้นึกหัวคนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เอาตรงนี้แจกันไม่มีอะไรกินเหล้าอีกแล้ว ชิบหายแล้วฮะ อ่านโน้ต ทุกคนจะต้องตายลงที่นี่ทุกอย่างจะต้องพังทลายลง ชิบหายแล้วฮะ ไอเด็กคนนั้นมันจะเล่นเราแล้ว เราไม่เล่นกับเด็ก เด็กก็เลยจะมาเล่นเราแทน ไอเด็กคนนี้มันนั่งแอบอยู่ หัวเราะอะไรเมื่อกี้อาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะครับทำไมเด็กมันนั่งอยู่ <laughs> แล้วเราก็โดนกระซวกเอาเรียบร้อย สรุปก็คือเป็นชั้นที่13แล้วมี ผีผู้หญิง เป็นเด็กผีผู้หญิงนะที่โดนซาตานสิงก็เป็นได้นะฮะโอเคฮะสำหรับชั้นที่13สยองขวัญก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ BROCCOLI GAMER ขอตัวลาไปก่อน แล้วคลิปสยองขวัญคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร เตรียมตัวรับชมด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ BROCCOLI GAMER ไปแล้ว สวัสดีครับ